พาน่านะคะมีสารสกัดนะคะจากน้ำมันมะพร้าวด้วยแล้วก็ตัวน้ำมันมะกอกด้วยนะดูแลเรื่องผิวมันจะช่วยในเรื่องเปลือกส้มถู
รีพาน่า น้ำมันมะกอก
เวลา
ไปอ่ะนวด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 มันจะร้อนร้อนอุ่นอุ่น
โอนเงิน
ใช่
อุ่นอุ่นมันจะไปจัดการกับเปลือกส้ม
อย่าตกใจถ้ามันอุ่น
นวดคลึง
เวลาโอนเงิน
นวดคลึงไปเลยค่ะทุกคน นวดคลึงไปนะคะแล้วก็ทิ้งไว้แบบกับผิวเลยเพราะว่าจะบำรุงผิวและกลิ่นหอมด้วย
วันนี้ดูเหนื่อยกันหมด
แต่ถ้าเธอให้ถูกหลักที่สุดนะคุณซื้อแพ็กเกจนวดใช่ไหมคุณก็เอาอันนี้ไปให้ therapist นวด
ใช่
มันจะถูกหลักที่สุดมันจะรูดได้ดี
อันนั้นน่ะ เพราะว่า
โอ้ย
มาก
เขาจะเหมือนเขาเรียกอะไรนะ
ดีเอาให้น้องๆได้ใช้ประโยชน์
drain น้ำเหลือง
น้ำเหลือง
เพราะยังไงออฟฟิศ
ใช่ป่ะ
ด้วยแล้ว
ผมก็ต้อง
แล้วก็
ก็ไล่
กินเหล้าอยู่แล้ว
drain ไล่ไล่ไล่เพื่อจัดการกับเปลือกส้ม
เด็กๆมันกินเหล้ากันอยู่แล้ว
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ไม่ต้องซีเรียส ก็คือได้40,000
229 บาท 229 ปกติ299นะจ๊ะตอนนี้ได้
50,000 แล้วนะ
คุณ
กำลังงงว่ายอดมัน
แล้วหลอดใหญ่มากนะ
299
มายังไงวะ
เข้าใจเปล่า
200 กรัม
เดี๋ยวขออีกรอบครับ
เนี่ยอย่างนี้เลย ไม่ใคร
ไม่ใคร
บาร์โค้ดไม่ถูกต้อง
ไม่ใครไม่บิ๊กไม่บิ๊ก
ไม่บิ๊ก
รับเงินดิจ่ายเงินน่ะ
ไม่พี่เป๊กกับไม่
ครับ
ออกไปเมาส์เราเปล่าวะ
เขาเมาอะไรกันอะ
เปิดซีเปิดดังๆสิเขาพูดอะไร
ไม่ที่ลูกค้า ไม่ค่ะไม่ค่ะ
โอ้ยค่ะเขาพูดว่าอะไรคะคุณลูกตาล เขาพูดว่าอะไร
ไม่อยู่นี่
ไม่นี่ไง
แล้วพี่เป๊กอะ
ประชุมอยู่ครับ
พี่เป๊กถอดไหมยัง
ถอดแล้วครับอยู่นู่น
อ๋อโอเค
ประชุม
แหมแกก็รู้ตัวนะ มาต่อค่ะจัดการกับเปลือกส้มนะจ๊ะ
ยอด 45,000 ครับ
ยอด 45,000 อ๋อคุณบิ๊กพูดเหรอ
เมื่อกี้เขาบอกยอด
4-5 หมื่นหมายถึงเขาขายได้อะเหรอหรืออะไรอะ
โคลิชเนาะ
เขาบอกว่ายอดมาจากไหนจริงเหรอยอดเขาขายได้กี่
มาจากไหน
อ่ะทุกคนงั้นก็ยกเลิกเขาตกใจนะเขา
บ้านอะ ฮะ
คือยอดก็มาจากลำต้นครับส่วนมากยอดจะมาจากลำต้นนะ
อะไรนะพูดเหรอเขาพูดว่า 45,000 เหรอ
เมื่อกี้ได้กี่บ้านอะ
บิ๊กคิดเองบิ๊กคิดเอง
อ๋อแล้วเมื่อกี้ของคุณปอสรุปที่
เท่าไหร่นะ 20
บิ๊กรวยมาก
กี่บ้าน โอ้ เกือบ
ตอนนี้พี่ปอ
แต่ค
500
ไปสวิตเซอร์แลนด์แล้ว
าอีก800กว่าโอ้โห
โอ้ค่ะ800กว่าบ้าน
พี่ปอไปเที่ยวเยอรมันแล้ว
มา ของเราดีกว่าดูซิว่าจะได้กี่บ้านรีพาน่านะคะตัวนี้จัดการกับผิวเปลือกส้มนะคะพอเราถูไปนวดไปนะคะจะอุ่นๆอุ่นๆแล้วก็หอมด้วยบำรุงผิวด้วย
อ่ะ รีพาน่า สิ่งที่มันช่วยคือมันจะชุ่มชื้นผิวแล้วก็ที่เป็นผิวส้มอ่ะที่เป็นคูขาอ่ะมันจะดีขึ้น
เนาะ เนี่ยเรานวดไปเลยนวดนวดไล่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 
ไหนมีใครมีผิวส้มอยู่ตรงไหนบ้างมาอวดสิ
ไล่ไปเลย มีไหม
ข้างขาสะโพกเนาะ
เนาะส่วนใหญ่ผู้หญิงจะมีตรงสะโพกแล้วก็ข้างหลัง
มี
ใช่ไหมบางทีเรากินอะไรเราไม่ระวัง
ตรงหัวเข่า หัวเข่าบางทีก็มีเธอมีผิวส้มไหมแอน
นึกออกปะ
ไม่มีครับผมฟิตทั้งร่างกายเลย
หน้าตบนะแอนบางทีอะ
แต่ปกติส่วนใหญ่ผู้ชายไม่ค่อยมีหรอกผู้หญิงอาจจะมี
ใช่ไหม
น้องโมนของเราอ่ะมันจะทำให้แบบเปลือกส้มใช่
มันจะเป็นปีกบางคนอะตรงสะโพกเป็นปีกออกมาอย่างนี้เลยนะ
อาหาร
เอาตัวนี้ไปนวดหน่อยช่วยนิดนึง
ไปนวดนะคะ
แล้วอย่า
เมื่อคืนพี่
เอ็
คิดว่าเรา
เป๊กเอาไปนวดพุงเมื่อคืนพี่เป๊กเอาไปนวดพุง
นดูไลท์
ใครนวดให้บ้าง
แกเอาไปนวดพุงอ่ะ
จริงนวดพุง
แกถือขึ้นไปเมื่อคืนแล้วแกบอกว่าไม่ได้ให้ไป
เนี่ยเราเรียกเขาว่าแกแกแกอย่างเงี้ยพอเขาได้ยินเองเขาก็
นึกว่าเรียกแกฉันแกฉัน
นึกว่าแกใช่
เขานึกว่าพูดไม่พอ
หมายถึงบุรุษที่สามพ่อ
ต้องเรียกว่านางอ๋อนางเอาขึ้นไป
เพราะนางก็ตุ๊ดอีก
นางชอบ
ถ้านางโอเค
นางชอบให้เรียกนางว่านาง
ใช่
และแต่ละวันอ่ะนินทาแต่ละวันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
นึกออกว่า
ใช่
อันวันนี้อันนี้โมโห ไออันเดิมเลยถ้าพรุ่งนี้หัวเราะอย่างเงี้ย
อืม
มีอยู่อย่างนี้มาได้ยังไงตั้ง
ก็นี่ไง
ใช่ไหม
ก็นี่ไง
เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วป่ะคะถามพี่ถามจริง
เป็น แล้วก็เลยทำให้เราเป็นไบโพล่าไปด้วยไง
ตั้งแต่จีบแต่งงานอะไรเงี้ยพ่อก็ประมาณนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ประมาณนี้ประมาณนี้
คือเขาจะไม่ปรับตัวเองเท่าไหร่
ไม่
แล้วมีทำไงถล่ม
ก็วีดไม่ไหวทีก็วีดที
นี่ก็ใช้พลังที่มีวีด
จากนิ่งๆนิ่งๆก็วีด
คือในชีวิตนี้เราไม่เคยวีดใครเลยนอกจากเขานี่แหละ
แล้วก็หาย ใช่ ถูกต้อง
แต่มีก็ หายไวปะ
มีขี้ลืมไง
เออแป๊บเดียวหันมายิ้มอีกแล้วเอ้า <laughs> นี่ก็ไม่ใช่
แต่จริง
คือเราวีดเขาคนเดียวไงเราไม่ได้แบบโมโหคนอื่น
ๆจริงๆ ถ้าไม่สนใจก็ปล่อยผ่านไปคือเหมือนจะไม่มีอะไรเลยครับ
ใช่ไหม
จริงๆใช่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 เขาไม่ได้คิดจริงๆนะบางคำพูดที่เขาพูดออกมาบางทีเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาพูด
เพราะใจเขาก็ไม่ได้คิดถูกป่ะ ใช่อ้นพยายามจะอธิบายทุกคนฟังเวลาเขาพูดเลี่ยหู้ออกมาเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ด่าเรานะแต่เป็นคำที่เขาติดที่เขาจะพูดถูกไหม
จริง
เออ
ๆใช่ใช่
แอน
ใช่ ถูก
ใช่
ถูก
เหมือนประเทศอะอยู่จัดอยู่ในหมวดของประเทศ
อ่า
พิเศษ
ใช่สิทธิพิเศษ
ใช่
จากฟ้าเบื้องบน
คือ
ไม่ย่าพี่ย่าออกจะแมน ใช่แมนมาก
พี่ย่าแมนมาก
แมนกว่า
เพราะว่าอะไรเพราะเวลาสมมติอะพี่ย่าเมาพ่อจะหยุดเลยนะพ่อจะจำศีลเลยใช่ไหมแอน
พี่จำ11 11ได้ไหม
11 11อ่ะ
ที่พี่ย่ารู้สึกว่าพี่เป๊กเอาไม่อยู่แล้ว
แล้ว
ได้
เห็นไหม
เดี๋ยวกูดื่มเลยพอหยิบแก้วปุ๊บฟับ
พ่อหยุดเลยเนาะ
พี่เป๊กไม่ชักออกเลย
พ่อบวชเลย
ขอร้องอย่าตื่น
พ่อสามารถที่จะห่มจีวรได้เลย
แปลงร่าง ใช่ถ้าแมวเมื่อไหร่ดิฉันแปลงร่างเมื่อนั้น
ไม่สามารถ
เพราะถ้าพี่ย่ามาจริงๆพ่อจะหยุดเลยใช่ไหม
หยุดเพราะว่าแรงกว่า
อ่ะไปเอาอีแอนไปเอามาให้นี่
ไป
อย่า
คนละแก้ว
เพียวเพียว
คนละเป๊กคนละเป๊ก
เพียวเพียว โนโซดาสิ
เอาไหม
ตาเหลือกขึ้นมาเหลือแต่ตาขาว
จัดให้ผมหน่อย
คุณทัน
โรนอน
อีแอน
อีแอน
ถึงไหนเลยเอ๊ะเข้าฟ่างแกเข้าฟ่างหนูนาแกทีหลายทีแล้วนะ
เคลียร์โต๊ะสิจะขึ้นโต๊ะ
จริงนะ
อันเนี้ยมันผิวส้มผิวส้มไม่มีแล้วขี้เมาขายจริงใจ
ใช่ อันนี้ไม่ต้องถูแล้วกินเลย
ถ้าเราจุดว่าเราขึ้นอย่างเงี้ยเรากินแล้วผิวส้มหายโอเคมซ่า
ใช่นวดนวดถูถูไปเลย
ใช่พวกเราชอบผลิตสินค้าเว้ยเราไม่เน้นขายซ่า
เฮ้ย ใช่เน้นแบบของกองเยอะๆขายไม่ค่อยออก
อีได้ สั่งทีแสนหลอดมากสั่งมากองไว้หน้าบ้าน
เงินมันเยอะมาก
เก๋ๆแล้วใส่ไรเฮ้ยล่าสุดไว้ของเมาหน่อย
ยังไงฮะ
ล่าสุด ทำไลฟ์อย่างนี้เกือบตายมีคนติดต่อมาสนใจไปไลฟ์ไหม 15,000 ไว้ 15,000 ต่อตัวกูไลฟ์อยู่ตรงนี้ชวนอะไรกูไปไหนที่ไหนอื่น
เออ
ไม่ใช่ชวนไปไลฟ์เขา
อ่าแล้วไปไหมไปไหม
ก็อยู่ตรงนี้ก็ถึงแต่ว่านินทากับคุณทันว่า คุณทันพูดคำหยาบออกมา
อ่า
เขาไม่ดู4ดู8เลยเหรอวะแต่มันเป็นคำหยาบไม่ได้พูด4พูด 8เขาไม่ดู4ดู8เลยเหรอว่าเราทำอะไรอยู่
อ่า
โทรไปบอกเขาดิเขาเดี๋ยวก็จะ ไม่ดู4ดู8เลยไงเรามีไลฟ์ตัวเองเราจะไปไลฟ์มึงทำไม <laughs> งงมาก
เขาบอกดีๆดีๆเราเป็นดารา
ไม่เคยคิดว่าเป็นดารามา19 ปีแล้ว
พี่เขาเมาหรือเปล่าคะ
เมา
มาเป็นดาราบุษ
จ้าเราต่ออ่ะ
ไม่ต้องแบบว่าแคร์ภาพพจน์ใดๆแล้ว
ใช่เราไม่ใช่ระดับ top three ที่ต้องมาคอยคลิป
เออ
คลิปไม่มีกินคลิปไม่มีเงินเข้าคลิปไม่มีการกดตะกร้า
เออไม่ได้เป็นดาราเว้ยเป็นคนสวย
เออใช่
นี่เอาออกเร็วเร็ว
บอกเขาสิไม่ได้เป็นดาราเป็นคนสวย
มันไม่ออกมันไม่ออกมันไม่ออก
ไม่รู้กูไม่ ดึงไงดึงอ่ะ ไม่รู้พี่กูสวยกูไม่สวย
ซ้อม
อีแอน
ซ้อมเมาไว้ก่อน
อย่าไปไหนนะเว้ยต้องอยู่ด้วยกันเข้าใจป่ะ
โอ้โหเห็นไหม คนดูเยอะคนดูชอบแบบนี้
บอกก่อนเลย
กดตะกร้าไปด้วยนะเนี่ยมีต้องเป็นแสนหลอดเนี่ยแสน
เออ
เออ
หลอด
โหบอกแล้วอย่าผลิตอย่าผลิตฮ่า
อันนี้รุ่นใหม่ปะ
รุ่นใหม่หอมมากเลย
ล่าสุดที่ขายบอกหมดแล้วใช่ป่ะ
ไอ้ดม
สองหลอด
โอ๊ย
แสบคอเกือบตายขายสองหลอดเลิก
คือหลายๆคนอาจจะงงทำไมพี่เป๊กไม่อยู่นะครับเพราะว่าพี่ธัญญากับพี่อ้นเมาแล้วพี่เป๊กเลยต้องไปนะครับผม
แมวแมวแมว
เริ่มแมวแล้ว
เอาแมวแล้วแมวแล้ว
โอ๊ยเก็บเก็บเก็บไม่ขายแล้ว
เก็บ
อ่ะไม่ขายแล้วด้วยโอ้ตายแล้ว
ไม่ขายไม่ขาย
เหนื่อยเหนื่อยนอนดีกว่า
เออ
ลงไร
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีเลยละคนขึ้นโอ้ตายแล้ว
แล้วพวกนี้ไง
เออ
แล้ว good night นะทุกคน good night
คุณไนท์เข้าอะไรอ่ะ2,300อ่ะเยอะกว่าคนอื่นอีกตอนเนี้ยบ้าบอ
ลาไปก็ไม่หลับหรอกบอกเลยเพราะว่าอาลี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 นเขาเรียกอะไรตัวนั้นอะ
อะดรีนาลีน
อาลีอาลีนพูดสิพูดแบบคนแก่พูดแบบคนแก่
อะดรีนาลีน อะเดีย
อาลีลาลีน
อะดรีนาลีน
เอออาลีลาลีน
มาอันนี้อะไรเอลไอ
เอไอ
เอลไอเผื่ออม
ไม่มีเอ
<laughs>
ฮะ อะไรนะขายเสื้ออีกเหรอ
ฟาด เห็นกูเป็นเครื่องขายเหรอวะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆละก่อนลง
กูขายทุกวันแล้วนะ เหลือจะจิตวิญญาณเนี่ยที่ไม่ได้ขายจิตวิญญาณฟาด
อ่ะเอลูไลท์ แต่อีกสีหนึ่งไปแล้วนะคุณอ้นเอาไปแล้วนะ
เฮ้ย
เอาเหรอสีเวทไปแล้วเหรอ
เอาไปแล้วไม่มีเบนแล้ว
ไม่เมา
อ้าว
เรียกคุณอ้นแต่ว่าไม่เมาจริง
เอาอีอ้น
ว้า
พี่อ้นแล้วตกลงพี่เอมาพรุ่งนี้ไหม
ใคร
ลุงเอลุงเอ
แม่ ก็เมาไง เมา ใคร
ไม่คือเมาไม่เท่าไหร่มีกล้องเช็ครูปตัวเองเลยนะ
อีแอนไม่ได้เช็ค
นี่
ยุทธข่าวยุบสภาอยู่
กูเมาแล้วกูสวยหรือเปล่า แอมไฮครับแอมไฮ
เธอ
แอมไฮกับดิสนีย์
เธอเหมือนละครไทยสมัยก่อนเปล่าที่ว่าเป็นที่ว่าเป็นอะไรนะพี่ย่าแอน
อะไรนะ
ฮะ
ที่ว่าลุยดงป่าน่ะ
เด็กจุกอะ เด็กจุกก็เหรอ
ช่อง 7น่ะที่ว่า
อ๋อไอ้เจ้าน้องนั่นไงที่ตุยไปอ่ะชื่ออะไรนะ
เจ้าน้อง ตุยไปอีก
ใช่โค้งอยู่ค่ะโค้ง
แม่มาไงแม่มา
ไม่ใช่
ฮะ
ที่ว่าเป็นนั่นน่ะที่ว่าห้าวๆน่ะที่ว่าเด็กห้าวๆอยู่ในป่าน่ะ
ก็นั่นแหละแม่มาไง
ไม่ใช่แม่ม้าที่ว่า
เล่นเป็นลิง
จ้าจริงจ้า
อาจจะ จริงจ๋าโถ
อะไรอ่ะ
ไอ้หนู
เขาบอกแม่อย่าเพิ่งหายเมา
ทำไม
เดี๋ยวเพิ่งหายแมว
แมวเออใช่แมวอีกแล้วเมา
แมว
แม่ใส่เสื้อแบบแมวๆเลยมันจะยอดขึ้น
แมวอ่ะลองนี้ลองนี้
ค่ะแม่พูดสิค่ะ
คุณลูกตาลก็ต้องดูจนจบเนาะ
เออคุณรตันดูแบบปลักกักมากเลย
แม่ นี่จะไหนจะเมานะสังเกตมาหนูนาไม่อยู่แล้วพอพ่อไปเห็นปะ
ใคร
หนูนารักพ่อมาก
เดี๋ยวไม่ใช่โผล่เข้ามานะ
แม่เราตบหนูนามา
เออหนูนาไปเลยอ่ะ
เห็นปะล่ะก็ถึงบอกไงหนูนาไม่ธรรมดา
เออว่ะเขาคือใครอ่ะ
ก็คือเขาก็คือดงหมามุ้ยนะเขาคัน
จริงเหรอไม่แต่เขาหมดไป3 ล้านกว่าแล้วนะ
เขารักพ่อมากมีหนูนาแล้วก็ใครอ่ะที่เม้นอย่างเดียวไม่ซื้อก็มีอ่ะ
เขาซื้อทุกอย่างอ่ะ ใช่นี่พี่เขาฟังยังอยู่กับเราตั้งแต่ 2 ทุ่มอ่ะ
พี่เขาฟังน่ารักที่สุด
เมาส์ใช่
เมาใช่เขาฟังอยู่ ไม่เป็นไรหรอก หนูนาเห็นป่ะไปเลยเห็นป่ะปกติพูดหนูนาหนูนาจะเม้นแล้วนะเนี่ยหนูนาหัวใจทำได้
หน้า อาจจะ
เดี๋ยวไม่
หนูนาแย่มากหนูนาไม่ใช่พวกเรา
คุณลูกตาลคุณก็ขำแรงไปอ่ะสนใจเสื้อพี่ย่าหน่อยเลยลูก
เสื้อ
แอมไฮแอมไฮนะ
390 ดูสิ 390นะคะแล้วก็จัดการกับผิวเปลือกส้ม2เท่าไหร่นะเมื่อกี้
ใครนะ
229 ปกติ299
จะไปเหรอ เออไม่เป็นไร
พี่เมย์ฉันรู้แล้วแกก็ส่งมาแต่ด่วนด่วนยสพยสพฉันอยากจะรู้เหตุแห่งการยสพ
อ่ะอีก3 นาที อีก3 นาทีไปนอน260เสื้อเหรอเหลือ260 บาทนะจ๊ะ เสื้อเหลือ 260 นะจ๊ะ
ไปแอบคุยกับพี่เป๊ก
พี่อ้นเมาต่อเมาต่อไอ้แมวต่อแมวต่อคนลงแล้วแมวต่อ
แอนแกก็ต้องเมาด้วยดิมันต้องเมาทั้งสามคนไงแอนเมาแล้วแอนเป็นตุ๊ดได้ปะล่ะมันจะน่ารัก
ผมเวลาผมแมวแล้วผมเงียบ
อ่ะหรอ
ใช่
ไม่
ก็เล่นละครไงเล่นละครเป็นตุ๊ด
ไม่พูด
เล่นก่อนเป็นตุ๊ดดิเมาแล้วตุ๊ดนี่ไงเล่นแสดงละครไงเพิ่มยอดให้แม่
เป็นยังไงอ่ะ
เออใช่
ไม่เป็น
ไม่ก็เป็นสาวขายเสื้อไงสาวขายเสื้อ
เสื้อต้องใส่แบบนี้
เอาเตย
อีแอนจะแต่งงานแล้วรู้สึกไง แม่ไปงานแต่งงานแอนไหม
ไป
เนี่ยโอไม่ได้ไปเลยดิไม่
ไปสิ ออกไปน้ำหนาว
หนูใส่ซองไป500,000แล้วแล้วบอกอีแอน
ไม่เป็นไรงั้นพี่ใส่ซองมาเหอะไม่เป็นไรไม่ต้องมา
แอนมาบอกไม่ต้องมาหรอกบอกว่าเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสียดายอาหารมันเยอะเดี๋ยวอ้นต้องไปกินเยอะ
ไปเปิดดูอย่าให้เห็นว่า500
แม่หนูไม่เคยใส่500ตั้งนานแล้ว
นี่ผมเป็นตำนานนีโม่นะนีโม่
นีโม่ยังไง
คือเล่นร้าย
อ๋อเหรอ
และจะปั้มผู้หญิง
แล้ว
แต่พูดว่า แม่อะไรนะ แม่หนูโมย่าแม่ปลานีโม่น้อยของพี่
นี่บทเหรอ
ยอมเป็นของพี่ซะเถอะคือแบบ
แกพูดกับใคร
พูดกับไอ้แซมมี่
ในเรื่อง
นางเอกในเรื่องจะปั้มเขา
แล้วหนูไม่ขำเหรอในบทตัวเอง
ขำที่แล้วก็อายมากด้วยว่าพี่ ผมเป็นตัวร้ายทำไมพี่แต่สรุปกลายเป็นละครที่
โด่งดังตอนนี้
ได้รางวัลชนะเลิศ
พระพิฆเนศทองคำ
ใช่ใช่ใช่ได้คนเดียวด้วยสมทบชายยอดเยี่ยมกับบทนี้
นีโม่น้อยเหรอนีโม่
แม่อยู่โมย่าแม่ปลานีโม่น้อยของพี่ ตอนนี้จะหนีพี่ไปแล้วคือจะปั้มเนี่ยนะมีนีโม่น้อยเห็นไหมทุกคนรู้จักหมดเลยอะ
เห็นไหม
วัดคืนเดียวเท่านั้นขึ้นไป top ของนี่เลยใช่ใช่
ขึ้นแล้ว top เลยแล้วเราเป็นดาว TikTok ได้เลยตอนนั้นถ้ามี TikTok
ก็ใช่เป็น TikTok เลยตอนนั้นใช่ใช่
อ๋ออุ้ยเขาดังนะ
นึกภาพจะปั้มเขาแต่มาพูดนีโม่น้อยอะผมว่ามันดูแบบมันดูแปลกๆแปลก
มัน แสดงว่าคนเขียนบทก็คือไม่ธรรมดา
ๆไม่ธรรมดาใช่
พี่อ้น F สร้อยหน่อยแต่แกมาเอาไปเลยพี่มีแบบ เตยมัน ไม่ต้อง F สร้อยหน่อยค่ะนี่
สนใจดูเสื้อกดไปเลยครับกดในตะกร้าเลยนะ
แต่มันเป็นตัวเอชื่อสามีพี่อ่ะ
ถ้าสนใจเสื้อกดไปเลย
เตยจะเอาไปได้ไง
ครับสีเบจไม่มีแล้วนะครับเพราะพี่อ้นเอาไปแล้วเนาะสีเบจไม่มีแต่
ใช่
นี่เหลือ
สีดำแล้ว
ไม่มี
350นะจ๊ะและไอม์ไฮเหลือเท่าไหร่นะ200เท่าไหร่นะ สีเบจยังมีนะจ๊ะในตะกร้า
อ๋อแต่ตะกร้าสีเบจมีแค่พี่อ้นเอากลับไปตัวเดียว
แล้วก็ตัวครีมจัดการผิวเปลือกส้มนะจ๊ะ229นะคะจาก299
เป็นไงคะยศพ
อ่านได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ใช่ไหม
ไปนอนกันเถอะ
จะไปดูข่าวยสพด้วย
พรุ่งนี้ พี่พักผ่อนครับพรุ่งนี้เราศึ
พวกนี้รับศึกหนัก
ก เรียกได้ว่าศึกยิ่งใหญ่เลย
ใช่ใช่ พรุ่งนี้กี่แบรนด์นะน้องจิ๊บน้องโมเน่น้องคานิ้ง
21 ใช่ไหม
เอาแล้วเอาแล้ว ใช่คุณเจอ้นตายสายตายาวค่ะ
บ้าบอ
คุณไหนนะคะทุกคน
คุณไหนครับบ๊าย
คุณนายนอน
เราแล้วมาเจอ
บายครับ
หลับฝันดีนะ
กันนะจ๊
ขอบคุณทุกท่าน
ไปดูข่าวย
ะ
ด้วยนะที่อยู่กับเราทั้งหมด
สพกัน
1,874 ท่านขอบคุณมากครับบ๊ายบายคุณนายฝันดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โมเน่ปิดไลฟ์เลยลูกโมเน่ปิดไลฟ์ดู